แนวทางการเล่นเด็คเริ่มต้นระดับตำนานเลเวล10 105 ดาว กดมากับน้องสวัสดีครับผมดิลุกอันดับหนึ่ง เปิดเกมมาก็เอาซูโครส skill 5ไปก่อนไหวไหว combo แตกซ้ำอีกสักทีละกันโอเค ulti เต็มละ เคยามาแทงทีโต้นี่แกจะเก็บ stack กิกตกแล้วมาตบฉันทีหลังเหรอไม่เป็นไรไม่สน
こいつはどうだ。
แต่น้ำแข็งได้แล้วก็ bye bye เคยะหนูน้ำตาลมาอีกรอบ
力になれるように。
ได้เวลาผีเสื้อบึ้มหน้าพ่อหน้าแม่มัน
無双の風、シミュレート。
นาวสิมึง ulti ตาคาด คิดว่าเก็บซูโครสได้แล้วจะชนะงันเหรอ
研究。
การ์ดกับดักทำงาน ไปเลยดิลุกตู้มอไหวไหวตัวแบกเลือดเหลือ3จังหวะนี้ฝั่งวุ้นเปลี่ยนตัวเอาซาวมาดัง แต่ผมก็ไม่ลังเลแบ่งความเท่าเทียมไปห้าวได้หมดยังไม่เข็ดเอาไปอีกรอบ ที่วอลาก่อนนายพลกิโจสีมาบะไปเลยพลักฟีนิก
弁の悔いなし。
เสกวัวแบบนี้พี่ต้องกลัวไหมครับเนี่ยไป เอสเดี๋ยวเริ่มไม่ดีละ ตัวประกอบแทงทีมีกินอาหารด้วย
できてるぜ。
ดิ้นรนได้สวย เอาติมาอีกละ เพื่อเจ็บใจ GG ครับผมจังหวะนี้ปิดอย่างเรียบง่าย และก็ชนะ